สวัสดีครับ ใช้ตัวโครงสร้าง for นะฮะในการที่จะดึงค่าแต่ละค่าออกมาจากตัวชุดข้อมูลหรือว่าจาก iterable เนี่ยนะครับไปเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ แต่บางทีเนี่ยมันก็มีสถานการณ์ที่เรามีไอตัว iterable มากกว่า 1 ตัวนะครับแต่อยากจะเอามันมาแนบกันเนี่ยแล้วก็ดึงค่าออกมาทีละคู่นะฮะเช่นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผมมี iterable 2 ตัวหรือว่ามี list 2 ตัวเนี่ยนะครับอันนึงเป็น list name นะครับใส่ชื่อคนเอาไว้นะฮะอีกอันนึงเนี่ยเป็น list ที่ชื่อว่า birth years นะครับใส่ไอตัวปีคศเกิดเอาไว้แบบเนี้ย งั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะดึงไอตัวข้อมูลออกมาเนี่ยทีละคู่ให้มันจับคู่กันแบบนี้นะจับคู่แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้นะครับ ถ้าเอามาเขียนในรูปของตัว for นะครับจะลอง copy มาแปะดูนะครับ copy ตัวนี้มานะฮะแปะในตัว Thonny ดูนะครับ หน้าตาแบบนี้นะฮะ คือถ้าเราลองพยายามเขียน for เนี่ย เขียน for นะฮะ for แล้วก็เอ๊ะเราจะ for อะไรดีนะ เช่นเป็นตัวแปร x ละกันนะครับ แต่ in ในที่นี้เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเราจะดึงมาได้แค่ทีละ list ใช่ไหมฮะ เช่นถ้าเกิดว่าเราใส่ in name ซึ่งแบบนี้มันก็ดึงได้แค่ตัวชื่อมา แต่ถ้าเราใส่เป็นตัว birth year นะฮะ ก็มันก็จะดึงเฉพาะตัวปีคศเกิดมานะครับจะเอามาบวกกันก็ไม่ได้นะคือถ้าใส่บวกกันแบบนี้นะฮะ มันก็กลายเป็นว่าดึงมาทีละตัวนั่นแหละ ก็คือดึงไอ้ตัวชื่อมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วพอหมดชื่อปุ๊บก็ค่อยไปดึงไอ้ตัวปีออกมานะครับ ซึ่งมันเลยไม่ได้เป็นการดึงทีละคู่นะฮะ คราวนี้ทำไงถึงจะดึงทีละคู่ได้นะครับ ตัว Python นี่มีฟังก์ชัน built-in ให้ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือมันสามารถเอาไอ้ตัวคู่ตัวนี้นะฮะ เอามารวมกัน คือมาเอาเหมือน zip รวมกันนะฮะ จินตนาการเหมือน zip เลยเนี่ยนะครับ เอามารูด zip รวมกันนะครับ ให้ไอตัวคู่มันเนี่ยประกบคู่เข้าด้วยกัน แล้วก็ดึงมาทีละ 2 ตัวได้นะครับไอตัวฟังก์ชันที่ว่าคือฟังก์ชัน zip นะฮะเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับ ผมจะลองรันตัวนี้ก่อนนะฮะ โดยยังไม่ใช้ for นะครับ เพื่อให้มีการนิยามตัวแปรนี้มาก่อนนะฮะ ก็จะเห็นว่ามี names กับ birthdays ออกมา birth year ออกมานะครับ มี 2 ตัวที่เป็น list แยกจากกัน นะเราจะเอาไอตัว2ตัวนี้นะครับมา zip รวมกันนะครับ ใช้ตัวฟังก์ชัน zip นะฮะเป็น built-in function เอา names ขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย birth years แบบนี้นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันจะเป็น object มาตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเราไม่เห็นไส้ในมันนะครับ แต่ว่าตัวมันในที่นี้เนี่ยเป็น iterable แล้วนะฮะประเภทหนึ่ง ก็คือเราเอาไปวน loop ในตัว for loop ได้ทันทีนะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่อยากวน loop นะครับ อยากจะเห็นไส้ในว่าเป็นอะไรเนี่ย เราลองใช้ไอตัวฟังก์ชัน list ให้มันไปปั่น iterable ออกมานะครับ ให้อยู่ในรูปของตัว list ได้นะครับ งั้นผมจะลอง กดขึ้นนะฮะ แล้วก็ใส่ list ครอบเอาไว้แบบนี้นะครับ กด enter ปุ๊บนะฮะ จะเห็นว่ามันมีการจับคู่ข้อมูลให้แล้วนะครับ เป็นข้อมูลอยู่เป็นคู่เลยนะฮะ เอาตัวคู่แรกตัวนี้นะฮะ เอามาจับเป็นคู่หนึ่งก่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นคู่ที่ 2 คู่ที่ 3 คู่ที่ 4 นะครับ ไล่ไปเลยแบบนี้ แล้วคราวนี้จะเอามันออกมาอย่างไงนะฮะผมจะลองดึงมันออกมาทีละคู่แล้วกัน เช่นเอาคู่แรกมาก่อน อย่าลืมว่าตัวนี้มันก็เหมือน list ตัวหนึ่งนะฮะ ผมดึงตัวสมาชิก index หรือว่าดัชนีที่0เนี่ย ผมก็จะได้ค่านี้ออกมา นะฮะ ค่านี้ประกอบไปด้วยค่า 2 ค่าย่อยอยู่ข้างในนะครับ เพราะฉะนั้นผมสามารถที่จะเอาตัวแปร 2 ตัวมารับมันนะครับ เช่น ผมอาจจะเป็นตัวแปร n นะกับตัวแปร y นะครับ ก็คือ name กับ year แล้วกันนะครับ เอามารับทีละคู่ได้นะครับ งั้นตอนนี้ผมก็จะได้ตัว n เป็นพันปิตินะครับ แล้วก็ได้ตัว y เป็น 1968 นะครับเห็นคอนเซปต์แบบนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดผมจะเอาไปใส่ในตัว for loop นะครับ ผมเขียนแบบนี้ครับ for แล้วมันตามด้วยตัวแปรใช่ไหมครับผมขอพิมพ์ var ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ in นะฮะตามด้วย iterable ผมก็บอกว่าเมื่อกี้เนี่ยไอตัว zip ตัวนี้นะฮะมันให้ผลลัพธ์เป็น iterable มาแล้วนะครับ แล้วพอเราเอา iterable ตัวนี้ไปปั่นด้วย list มันก็เลยเห็นเป็นหน้าตาของ list ออกมาแบบนี้ผมก็จะดึงไอตัว zip เนี่ยมาใส่ตรงๆนะครับ เป็น zip แล้วก็ names แล้วก็ birth years นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการดึงค่านะครับที่เป็นผลลัพธ์ของ zip เนี่ยทีละตัวนะฮะเอามาใส่ในตัวแปร var แต่คราวนี้เห็นไปแล้วนะครับว่าไอ้ค่าแต่ละค่าที่อยู่ในผลลัพธ์ที่ได้จาก zip เนี่ยมันคือคู่ของข้อมูลนะครับงั้นสิ่งที่เราได้อยู่ใน var เนี่ยมันก็จะเป็นคู่ข้อมูลด้วยนะครับ ผมลองพิมพ์ดูนะฮะกด run ทีหนึ่งพรวดไปเลยนะครับ มันก็จะออกมาเป็นชุดคู่ข้อมูลแบบนี้นะครับ ลองกด debug ดูนิดหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ขอ step over ไปเลยนะครับ ตึ๊บๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็ลอง step into นะครับ ให้มันตีความ zip ไปก่อนนะฮะ กดเข้าไปนะครับ zip ตัวแรกนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ตัวที่ 2 birth year เป็นแบบนี้นะครับ เอามา zip รวมกันนะฮะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็น zip object ตัวหนึ่ง ซึ่งเรายังไม่เห็นไส้ในนะครับ แต่แล้วไอ้ตัว var นี่ก็จะดึงมาทีละคู่ใช่ไหมฮะ งั้น var นี่ก็จะดึงคู่แรกมาก่อนนะครับ เป็นพันปิติกับ 1968 นะฮะ แล้วเราก็สั่งปริ้นออกมาเลยนะครับ งั้นจะเห็นว่าเฮ้ยมันให้เป็นคู่มาแบบนี้เนี่ย เราเคยนึกย้อนไปถึงตัวนี้นะฮะ เราเคยทำไอการตั้งค่าตัวแปรให้ทีละหลาย ๆ ตัวได้ด้วยใช่ไหมครับ เอาตัวแปรหลาย ๆ ค่าเนี่ยมารับค่าหลาย ๆ ค่าได้พร้อม ๆ กัน งั้นตรงนี้แทนที่เราจะใช้ตัว var นะฮะมาเป็นตัวรับค่านะครับ ผมสามารถที่จะประกาศตัวแปร 2 ตัวเลยนะฮะมารับค่าของมันทีละคู่ไปเลยนะครับ งั้นตรงนี้นะฮะขอกด stop ไปก่อนนะครับ ผมจะจัดการดึงไอตัวค่า 2 ค่าข้างในตัว var ออกมานะครับ เป็น name กับ year แล้วกันนะครับ ดึงออกมาจากตัว var เขียนรูปนี้ได้เพราะ var นี้เป็นข้อมูลทีละคู่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็พิมพ์เป็น name กับ year แยกกันอยู่แบบนี้ได้นะครับ ลองกด run ดูนะครับ กดพรวดเดียวปุ๊บแบบนี้นะฮะ มันก็จะออกมาทีละคู่ทีละคู่แบบนี้ออกมาเหมือนกันครับอ่ะแต่คราวนี้มีทางลัดกว่านั้นอีกนะครับ ก็คือตัว name กับ year ตัวนี้นะฮะ เขียนในรูปนี้ก็จริงนะครับ แต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องดึงไอ้ตัวค่าคู่ข้อมูลเนี่ยมาใส่ใน var ไว้แต่แรกนะครับ ผมสามารถที่จะลบตัวนี้ออกนะฮะ เอาไอ้ตัว name year เท่ากับ var ตัวนี้ออกนะครับ แล้วเอาตัวแปรทั้งคู่นะครับมาใส่ไว้หลัง for ได้เลยนะครับ ก็คือเป็น name comma year แบบนี้นะฮะ ให้รับค่ามาทีละค่า นะซึ่งค่าเนี่ยถูก zip มาเรียบร้อย คือถูก zip มาเป็นคู่ แล้วเอาคู่ตัวนี้มาระเบิดให้ใส่เป็นค่าทีละค่าแบบนี้นะครับ เขียนแบบนี้มันจะค่อนข้างชัดเจนกว่าเขียนที่เป็น var เมื่อกี้นี้นะครับ เพราะตอนนี้เราตีความได้เลยว่าเราจะ zip ไอตัว 2 list นี้เข้าด้วยกันนะครับ list name อยู่ซ้าย list birth year อยู่ขวานะครับ งั้นไอตัวที่เราจะรับค่ามาทีละค่าจาก list นะฮะ ตัวซ้ายเราจะให้เป็น name แล้วตัวที่รับมาจากตัวขวาจะให้เป็น year งั้นจะเห็นว่าไอตัวแปร name ตัวนี้นะครับ ก็จะรับค่ามาจากตัว list names ทางด้านซ้ายนะฮะ ส่วนตัวแปร year ตัวนี้ก็จะรับค่ามาจากตัว birth years นะครับ ที่เราใส่ไว้เป็นทางด้านขวาของตัว zip ตัวแปรนี้จะเอาไปทำอะไรต่อก็ว่าไปนะครับ จะพิมพ์อะไรออกมาก็ได้นะครับ หรือว่าจะพิมพ์ออกมาเป็นประโยคยาวๆก็ได้นะ เช่นผมอาจจะพิมพ์เป็นคำว่าใช้ตัว f string นะฮะ ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ อาจจะพิมพ์เป็นคำว่าชื่อคนชื่อนั้นๆนะครับ แล้วก็บอกว่า was born in the year แบบนี้นะครับ ใส่เป็นวงเล็บปีกกาปิดแบบนี้นะฮะ ก็คือเป็นการสร้างตัว string ใหม่ขึ้นมาจากข้อมูลที่มีอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมลองเคลียร์หน้าจอแล้วก็กด run หน่อยหนึ่งนะครับ ก็ได้ผลลัพธ์เป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะว่าผลลัพธ์เนี่ยแต่ละบรรทัดนะครับ เกิดจากไอตัว print ตัวนี้นะครับ ซึ่งทำแต่ละบรรทัดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าทำซ้ำ4รอบ เพราะเรามีสมาชิกที่เกิดจากการ zip ตัว list เนี่ยนะฮะทั้งสิ้น 4 คู่นะครับ ก็เลยทำ4รอบนะ ได้เป็นผลลัพธ์เป็น string 4 ตัวแบบนี้ออกมา ตัว zip เนี่ยผมยกตัวอย่างให้มันทำเป็นคู่ใช่ไหมฮะ คือรับ list 2 ตัวนะครับ แต่จริงๆแล้วมันมีความสามารถในการรับ list มากกว่า 2 ตัวด้วยนะครับ เราจะใส่เป็น 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัวก็ได้ผมจะลองใส่ list อีกตัวหนึ่งขึ้นมาแล้วกันนะครับ ว่าเป็นรถยนต์ที่ใช้นะฮะบอกว่าเป็น ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าใครใช้ยี่ห้ออะไรบ้างนะครับ ผมสมมุติว่าเป็น Toyota นะฮะ BMW นะฮะ เป็น Honda นะครับ แล้วก็ของอาจารย์จิตทัศน์เอาเป็น Honda อีกคันหนึ่งแล้วกันนะครับ แบบนี้นะฮะ อันนี้โม่ๆขึ้นมานะครับ ผมจะเอาไอตัว 3 list นี่มา zip รวมกันนะครับ ผมก็ใส่ cars เข้าไปแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าทำแบบนี้เนี่ยไอตัวแปรที่จะรับค่ามาจาก for loop เนี่ยนะฮะ ก็ควรจะต้องมี 3 ตัวเช่นกันนะครับ ให้มันสอดรับกันนะครับ ผมก็จะใส่คอมมาแล้วก็ car เข้าไปแบบนี้นะฮะ แล้วที่เหลือเราจะเอาตัวแปรนี้มาทำอะไรก็ว่าไปนะครับ เช่น ผมอาจจะมีการพิมพ์ต่อท้ายแบบนี้นะครับ driving แล้วก็ใส่เป็นคำว่า car เข้าไปแบบนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะดึงค่ามาเป็นชุดเลยนะฮะ คือดึงมาจาก list นั่นแหละนะครับ ที่เกิดจากการ zip แล้ว ที่เรียกว่าเป็น iterable แล้วเนี่ยนะครับ ดึงมา คราวนี้จะดึงมาทีละ 3 ตัวนะครับ แล้ว 3 ตัวที่ว่านี่ก็จะระเบิดลงไปในตัวแปร 3 ตัวตรงนี้ได้เลย แล้วก็เอาตัวแปรมาใช้ได้เลย ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็เลยออกมาหน้าตาแบบนี้นะฮะ ก็ตรงตามนั้นเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวแรกนะครับ เอา name มาก็คือพันปิตินะครับ เอา year มานะฮะก็คือ 1968 นะครับ พิมพ์ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอา car มานะครับ ซึ่งก็คือ Toyota ก็พิมพ์ออกมาตรงนี้ แล้วพอเสร็จบรรทัดแรกนะครับ ก็จัดการทำในตัวที่ 2 ต่อไปเลยนะครับ ก็จะพิมพ์ออกมาเป็นบรรทัดที่ 2 บรรทัดที่ 3 แล้วก็บรรทัดที่ 4 ครบถ้วนนะครับ